สบายดีเด้อจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสบายดียามมื้อแลงพี่น้อง ซ่องอ้นก็อยากมาซ่าๆในจักน้อยหนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าเด้อ ก็น่าเพิ่นเฮ็ดเวียก
เด้อุ่นเดียวมา
มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอันหยังดอกพี่น้อง
อืมสองเดือน
บ่แม่นเวียกทางอื่นทางใดเวียกเฮือนตัวเอง
มาสองเดือนแล้ว
<laughs> เพิ่นสิเฮ็ดอ่าง
อ่ะอ่ะ ตก
เลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกบัวเพิ่นหั้นแหละ
นะ
เพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่น
เดินมานี่นะ
เพิ่นแกงเห็ดมาสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง แกง
สาวตู้
หน่อไม้
ลุงวง
สวัสดีพี่น้อง เอ่อ
กดก่อนเลยด้วยจ้ะ
<laughs> นี่
เพิ่นมาอุ้มน้องเมฆ
พวงมาฮอดก็อดบ่ได้ ขออุ้มซะก่อน
อุ้มโลดอุ้มโลด
ขออุ้มคนเก่งซะก่อนหากอุ้มนี่บ่ไหวปวดแขน ปวดแขนนี่สอง อุ้มได้อุ้มสองมืออุ้มมือเดียวบ่รอด
<laughs>
คืออยากนอนเนาะคนน่ะเนาะ
กิน กินกล้วยอันลุงวงก็มาให้เบิดครึ่งหนึ่งพี่น้อง
เออเบิ่งก่อนนะคืออยากนอนว่ะบ่
หมดเครื่องหน่วยเนี่ย กินเอากินเอาว้ากิน
หน่วยบักใหญ่กล้วย
บ่
แซ่บกินอีหลีอร่อยเด้ อืมกล้วยเป็นกล้วยซุปเอ็มหวานหวาน
มันหวานเนาะเรา
อ่า เอาแง่ดังแง่ดังเอาแง่ดังแง่ดังแง่ดังเอายุ่มยุ่มหัวยุ่มหัวจกตาจกตา
นี่พี่น้อง
เป็นหน่อไม้ใส่แมงกิโล
ให้เท่าน้อยเด้อเป็นคนแกงพี่น้อง
เป็นแมงจุจี
แกงหน่อไม้ยามแลง
ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย แมงกิโลกับจุจี
หอมขนาด เด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ใหม่ๆ
กินน้ำกันยามแลง
อันขาดเนี่ย ละโงกคน
มีเห็ดละโงกนำมัน
ชิมไม่เห็นละโงกเออเห็ดละโงกอยู่
อืมเห็ดละโงกพี่น้องเอ้า
แซ่บ
สิ
อันขาดอันยานางเออบ่แม่นผักขะแยง
ไปอีตู่นำ
ใส่ผักอีตู่ก็ได้บ่แกงใหม่ ได้เนาะ ใส่ผักอีตู่เนาะได้บ่ผักอีตู่ หรือว่าอัน ใส่ผักคะก็ได้เนาะผักคะ
ค่ะ
ราคาราคา
เนาะตู่เนาะ มานะเข้ามานะบัดนี้ไป
อืม
เอาพี่น้องบ้านนี้
มามามาพี่น้อง
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าว
แกงหน่อไม้พี่น้องซุ่มกันยามมื้อแลงเด้อ
เป็นกันพอดีโอกาสดีเด้อนี่พอวงน้องตู่
ลุงวงมาเล่นน้ำเนาะ
อาหารก็ไม่เท่าน้อยเป็นคนเห็ดมา
มายาม เพิ่นก็มี
นี่เนาะ
แกงหน่อไม้อุ่นๆร้อนๆเลย
มีจุดจีน้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บขนาดนะโฮมอยู่
นี่เด้
เต็มเลยหนึ่งค่ะว่ะ
ข้าวนี่อันนี้อ่ะเด้อ อ๋อข้าวก็อุ่นๆ
เต็มน่ะ
เพราะผมอยากเขาแล้วข่อยสด
เนาะ
แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนฮ้อน
ตัวอยากสดซื่อๆค่ะ
อืม
เอาเข่าเลยตูเด้อเฮ็ดพร้อมได้ มีเฮ็ดพร้อมได้ลุงมงเอ้ยเอารถ
มีเห็ดมีอัน
ลง
มีสั่งกับจุจีเนาะ ว่า
เอาบ่วง
ต้มจืดดีได้เนี่ย
หวานได้หน่อไม้มันสด นี่เฮือนหลังนี่ขาย
มัน
ขนาดแกงเด้อนางติ๊กไปซื้อรถสิบพัน
มันมีเวลากับไปแกงหน่อไม้อยู่สวนเฮาอีกเด้อ
อ่อนหน่วยหน่วย
ไปแกงหน่อไม้สวนเฮา
โดยโดย ไปลุงมงไป
เอาปลาขึ้นมา ก้อยมันยังกินแล้วกันแกงหน่อไม้อีกบ่
ยากแต่ลุงป้า
อย่างแต่มันลงมันหลึกเนาะ นะมันหลึกเนาะ อ่อนเนาะหน่อไม้เนาะ อืม
แซ่บ
น้ำมันอ่อนนวลนวลเรื่อง มันใหม่
เป่าให้แน่ <laughs> นอนนะ
เอาให้แน่
เราในละห้อง
<laughs> พี่น้อง
เอาเฮ็ดก่อน
ฝากช่องสาวตู่เด้อพี่น้องเด้อ มาฝากช่อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นหน่อยเด้อจ้า
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องตู่พะวง
ต่อตู่พะวง น้องตู่พะวงเนาะ
เนาะ น้องใหม่
อืม
หากพานอันเอเซน
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ได้โฆษณาเขาแล้วมันบอก
ได้โฆษณาเขาแล้ว
ดีใจนำเนินน้องตู่เด้อ
ใส่เป็นระบอกโฆษณา
ได้แล้ว
เราเก่งเลย ตัดโตก็ตัดโตเองวางโฆษณาก็วางเอง
ยอดนะ
สุดยอดได้เราเนาะอันเฮาพูดภาษาดีๆเนี่ยบางเทื่อเขายังผิดผิดแล้ว
พ่อ พ่อมายากแค่แล้วมันมาลงโฆษณาตัวหนังสือน้อยๆเด้ พอใส่แว่นตาก็ยังอ่านบ่เป็น
เนาะลุงวงเนาะ
เอาบ่ได้ <laughs> ตัดต่อกันยัง ตัดง่ายยังบ่เป็น
ได้แล้ว ดีใจนำ
ดีใจน้ำเนาะ
คือว่า
ได้แล้ว
ความสามารถพิเศษน้องตู้พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็มาถึงจุดนี้แล้วนะ ก็ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะน้องตู่เนาะได้นอนแม่น้อยแมวแม่อ้นนี่แหละผู้ ให้
ได้ย้อน
ทุกคน
คำแนะนำ
เจ้าของนำมาแล้ว
นั่นแหละ
ให้คำแนะนำ
เจ้าของนำมาทุกคนนับสนุนกัน
ทางเงินพ่อวันทางเอ่อ
เจ้าของนำมาแล้ว
แม่อันครอบครัวสาวไก่เพิ่นกันแนะนำ
เข้มแข็ง โอเคลงหลายโพดโอ้ยมันมันนำแซ่บๆไป
อาตู้เอาเข้ามา
เข้มเนาะตู่เนาะ เอาเขาแล้วบัดนี้
เอาเขาแหนมเจ็บหน่อย
อืมอย่า อย่าหัวได้เลย ใน
สมัครได้
ในหน่อไม้ออกมาบ่ได้เด้
อืม
หน่อไม้หน่อไม้ออกทางดังบ่ได้เด้อ
ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยนี่อากาศก็ดีดีกินสุกเนาะ ยามมื้อแลงอากาศเย็น
แบบนี้ ความสุขในครอบครัวใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย ใครมีหยังก็มาสู่กันกิน อันนี้แหละความสุขแบบนึงอีกแหละที่ว่าเราได้ประสาน อ่าสามัคคีกัน
เผ็ดบ่ตู่ เผ็ด น้ำส้มเราเด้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 ดูดไป
กินเมื่อ
เออ น้ำกิน
ขอไปเอาให้
อันนั้นอดเราแปลว ไปแปลมาแล้วนะ โอ้ น้ำส้มกับคาร่ำบนลงวง
ให้มันเย็นเด้ เย็นก็งดไปก่อนเรื่องความเย็น
เอานมก็เย็นเลยจ้ะ
กินได้ขนม
ได้บ่นม
สารกันบูด
เออ มันไข่บ่ลงว่าง
อืมตัวนี้มันมีสารกันบูด
มีบ่ทางการบูดไหม
อ้วงนะ
อืม
เออ ไม่โทรเราดู
อืมขอบใจ
ขอบใจเด้อว่า
ขอบใจขอบใจ
เออเออเออโทรเราดูด เราอันน้ำเพชรแห้งบ่ตูนี่ เพชรเนาะ ทั้งเพชรทั้งเค็มพี่น้องเลย
เฮามันกะ
แต่กินแต่ตอนหน่อไม้นี่หวานแซ่บ
บ่เผ็ดดอก
เออหวานแซ่บอร่อยอยู่เนาะ
นุ่มดีเนาะ
คันเด็ด
นุ่มๆเลยหน่อไม้นะ
นุ่มบ่
นุ่มหน่อไม้นุ่ม
ไม่เขาซับปัวแล้วก็เอามา
อืม
มาชั่วชั่วรสแกงรส
มัน
แซ่บได้หน่อไม้ทางไผ่
หน่อไม้มือมือเดียวเด้บ่ได้แฮมคืน
มื้อเดียวมื้อแฮมคืนมันแซ่บอ่ะ เออนุ่มในปาก
<coughs>
เลี้ยงน้องคือกันครับ
หน่อไม้เลี้ยงน้องนะมันนุ่ม ก็ลงโฆษณาเป็น
ก็ลงเป็นบ่
ใครสอน
ระวัง ระวังไปสอนมา
สอนสอนบ่
วันแน่บอเต้แน่ทาง เด้ครับ น้อย
น้อยมา
มาเด้อมาเด้อ
มามาเสาแป้งมา
มาเด้อลำวงสามัคคีเด้อ
มาแม่ล่ะมาแม่เด้เด้
ได้ยาพาราบ่
บ่นั่ง
ได้ยาพาราบ่ขี้ขลาดออกไปซื้อ
อยู่เพื่อนข่อยมีอยู่
เออ
ของข่อยก็มีนะ
มีบ่
ยังแต่ยาที่สี่แหมแห้ง
ไข่ไข่
อ้าวน้องมุก
อ้าวเพิ่นมาซื้ออันนั้นอยู่ได้มากินอันอัน
เอา ดิน
มากินมะม่วงดองมาเล่น
แล้วก็มาดินดินแล้วแล้วก็แหมแล้วก็เมื่อคอกินยา
มะม่วงดองกินแต่กินมาค่อยว่าเขาไข่บ่ลูกเจ้ามันจะกินอันนี้หลายเด้อของสมนะยามันสิคลายเครื่องเนาะคันเขากินสมหลายนะ
อืม อืม
ยาสิคลายเครื่องข่อยว่า
ป้าแกงใหม่เพื่อแกง
เออข่อยนี่แหละแกง
อืมมาเลยไหม มาแม่นี่บ้า
มาแม่มาแม่ใส่แป้งมา
แซ่บๆนะ
อร่อยอร่อย
<coughs>
แหมไปแล้วค่ะ
อืม มาเล่นตากแดดเด้อ
เอาดินดินแน่นอนแล้วก็กินยาแล้วแล้วก็มาดิน ดินแล้วก็ดินยาแล้วกินไข่
เล่นอยากเล่น เล่นแบบบซึ้งนะเล่นบอกกินนั่นข้าวต้มกันจิ๊บจิ๊บนะเดียว
เออ อ่ะ
พวกอันนั้นมักไหม้เนาะ
ยังเท่าที่ยังเท่าที่ฟรีซื่อๆเออกันได้แน่นี่แล้วตามกินมื้อแรงกับกิน
มีบ่ อืมเด็กเออ ไข้หวัดบ่หรือว่าอะไร
อันนั้น มันหวานแต่ได้กินหมู
อืม
อืม
ปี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 อยู่
จะปลาร้านะ
เออ ตัวนี้แหละ
เย็นๆบ่ได้เนาะคันไข้หวัดน่ะ
ยา สุใช้เขาคลินิกได้เนาะนี่
เออยามาแต่คลินิก
อ่า อ่า เป็นยาของหมอบ่ได้ชื่อนี้
กินเอง อ่อนไม่อ่อนอืม
มามามา
อืม
แต่เนาะ
มาแม่ไม่แป้งกิน
สดน้ำดีกว่าสดน้ำดีกว่า
กินกับ กับข้าวกับแม่จึงนั่นพวกเจ้าไปโซลาล่ามันมามา
โอ้
เย็บเอาเลยนะมามา
เค็ม ที่จริงมันบ่เค็มพอได้กินกับข้าว
เย็บ จานห้องมาให้เรา
พอได้กินกับข้าวนี่แซ่บมันบ่บ่
ป้าอย่าหอกค่ะแค่นี้
เรียบร้อย
ขอบใจหลายๆ
บ่ยอจะได้เนาะแขกมาเฮือน
ป้าคือหนักแท้
ฮะ
หนักแท้
บ้านเดียว
นั่นแหละจังหวะ
เค็มนะ
ฮะ
อ๋อกินตัวนี้แม่น้อย
บอก
แซ่บ
เอาตัวนี้ใส่แม่นี่
เอาเข่าใส่แล้วโอเคเนาะ
กินกับข้าวนี่พอดีน่ะ
กินกับข้าวเขากินละล่าแล้วมันเค็มอยู่เลย
เจ้าน่ะกินละล่ามันจึงคือว่าเผ็ดที่จริงเป็นกินก็แม่
ต้องมากินไปแกงให้กินกับเขาก่อนแกงนะ
โบแซ่บแซ่บ
เป็น
แย่
ไม่อ่อนๆได้ซิมันตอนมันตอนมัน
โอ้เดี๋ยว
กินให้มันแน่ตอนน้อย
ตอนหน่อไม้หั่นมันแซ่บสะแปง
เฮ็ดยังเนี่ย
เฮ็ดดินเฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังรวมกันพี่น้องเอ้ยแม่น้อยจ้ะ ละโงกได้เฮ็ดดินแต่มันผสมกันเลยแล้วก็แกงตัวครับ
แกงแบบนี้แหละแกงผสมนี่นะมันแซ่บนะ
แกงผสมเนาะมันธรรมชาติเนาะ
แม่นแม่น มี กิโลแน่นี่
ยามนี่นั่นบ่ได้มีหยังใดมีแต่แกงอย่างเดียวในยามนี่
มีทางนั้นนั่นน้ำอีกนี่จี้จี้อีกนี่
เนาะยามเฮ็ดออกได้ซะ เฮ็ดมันได้เข้าเนี่ย
น้ำ
เฮ็ดหน้าเข้าน่ะ
เฮ็ด เฮ็ดอยู่ตลาดหลายหลาย
เฮ็ดออกหลายเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกมาตู้ ได้กินและแกงเฮ็ดปวกน่ะ
อยู่ทางเบื้องอันตลาดเก่าคนแถวกกคำสาบ
ใช่ยัง
มาร้านเขาเจ้าขายเห็ดละโงก
เฮ็ด แม่น่ะ
เห็ดละโงกเห็ดดินนะ
ถุงละสามสิบห้า
โอ้แพงแพงแท้
ถุงละสามสิบห้าแพงยัง
โลหนึ่ง
แพงเหรอ
โลหนึ่ง
สามสิบห้าสี่สิบนะ
บ่ได้แพงแล้ว
ฮอตโลบ่
ฮอดโลโล
ฮอด
อืม
โลสามสิบห้า
มันพอซื้อกินสิได้เนาะ
ลงแล้ว
เฮ็ดละโงก
นั่นโลสี่สิบแม่มันซื้อ
หาเอง
มันก็ลายสามสิบห้า
เป็นหน่วยไข่ เป็นหน่วยไข่มันสองโล
อืม
เอาปนกันหน่อยไข่หน่อย
กินก็
มันหนึ่งจำเจียวเนาะ
อะไร
เจียวส้ม
น้อยน้องจ้าหันได้มือละดอก
หน่วยไข่ฮะโลหาสิ
อืม พอซื้อนะเจ็บกับ
หน่วยไข่
เอาเดี๋ยวคอยหันแหวนลงไปว่าโลเท่าไรโลห้าสิบโอ้แพงโหดแพง
มันไข่ได้ลงหา
หน่วยไข่โลหา
ไข่
บ่ได้ถามจะว่าไข่หรือบ่ไข่
ยังอยู่เด้อลงวงเด้อ
พอแล้ว ยังบ่เบิดยังบ่บ่ตักก็ได้
เสิร์ฟอีกเด้อเนี่ยเสิร์ฟอีก
ป้าสงสัยให้มีแต่ตอนที่รอ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
เป็นตอนที่รอ
ดอกมันจนกี่เอาหมดหม้อเลยอ่ะ
สิเฮ็ดอ่างป่า
เอาปลามาลงแล้วก็บัวได้ค่ะคือบัวมาอัน สองชนิดสามชนิดเลย
ไม่น้อยให้อิ่มพี่น้องนะ
บัวมันแตกต้นบัวที่คอยซื้อแปดสิบพันนะ
ไปต้มน้ำตู้เหรอ
ออกลูกออกลูก
เพาะขายต่อนะบัวนะ
ขายเบียร์สามสิบ
ขายได้ได้อะไรได้
ของขาย
เอาเขาขายเบี้ยอันเบี้ยสามสิบพันบ่ได้ บัวนะเนาะ ถ้าอยากเห็นอ่างนะ ซื้อแล้วนี่จะติดป้ายประกาศ
เดี๋ยวแป๊บเดียวไงเต็ม ก่อย
นี่นี่เห็ดนี่รถนี่
ก่อยก็ก่อยก็สิเพาะขายคือกันก่อยก็
พอไหม
ซื้อซื้อบ่
ก็น่าเห็ดเห็ดซื้อ
เว้ย
เขาบ่มีบ่อได้
เจ้าซื้อน้ำข่อยสามสิบ
บ่บ่
อ่า
ข่อยซื้อห้าสิบ
ก่อยสิก่อยสิเพาะ
แปดสิบ
เพาะมาโลดเพาะมาโลดเนาะ
ทงเงินทงเงิน ห้าแนงแหละ
เอามาให้แม่สิบพันฉัน
นั่น ไม่ใช่ว่าทงเงินนะบ่ค่อยบ่เห็นทงเงิน
ถุงเงินข่อยไอ้อีช่างปตายไปเลย
เบิดบ่ของเจ้าน่ะ
ตาย
ไปออกมาใหม่สองแหนงได้คน
เคย เคยโคตรตายแล้ว
แต่ว่าอันบอลเงินข่อยนะออกดอกแต่บอลเงินข่อย
ได้ไปเบิ่ง อันอันอันโคโปกเหรอวะอันโคโปกเหรอวะอันวังกันกูจะเอามาแต่ทาแข่งอะไร
ตัวคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆบ่แล้วเนาะ
มันจะเป็นธงเนี่ย กลาง
เงินขายมันจะเป็นทงเงินเห็นตัวอยู่
กลางใบมันจะเป็นธง คือบอลนี่นะบอล
ทางใดวะ
คือใบบอนนี่เด้
คือต้นบอล
บอลด่างบอลลาย
เออกับมันโอบเข้าหาเด้กับมันเป็นถุงเงินค่ะ
อืม
ถุงนะวะคือใบบอสนี่ละ
อืม
เด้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 
วะ
เห็นแล้ว
ต้นเสาบางไว้
ใบซื่อๆขึ้นแล้วมันก่อนทางโอบเข้าหันละวะ
งั้น คือใบบอลหั่นแหละ
จังว่าว่าถุงเงินบางนั้นให้ข่อยนะ
คือบ่บอกเลย
เจ้าเอาให้ข่อยนั่นข่อยว่ามันตายเนาะข่อยว่าอ้าวมันตายแล้วข่อยว่าเขาเอาไปปลูกมาแล้วมันเกิดอีกสองหน่อสิเกิดอีกแหละ
เจ้าก็ได้เจ้าก็ได้บ่มาได้
ใบ
ใบเดียวหันใบยิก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 หัน
เดี๋ยวก่อนทำอะไรนะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันมืดมันค่ำนะ
ไปคือกันเด้อพี่น้อง
วันนี้ก็สิพา
กูนี่ก็มาขอยา
อ่ะลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
เอายาไปให้ลูก
มาขอยาแต่กินกินแกงหน่อไม้ก่อนจะสิมื้อ
ฝากช่องเด้อพี่น้องแม่น้อยแฟมิลี่
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้องตู่พะวง
อาลาไปก่อนจ้ะ
ขอบคุณ
ครอบครัวสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้า
ขอบคุณสาว เออ
อ่าขอบใจหลายๆ
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายจ้
บ๊ายบาย
แห้งอีเจ็บแห้ง
า
บ่เข้มดิ